กลุ่มพันธมิตรเดินทางผ่านหุบเขาหมอกลึก ต้นไม้แห้งกังเงียบงัน ท้องฟ้าไร้แสงดวงจันทร์ เสียงฝีเท้าดังแว่วท่ามกลางความมืด อัศวินแมวขาวยังคงเดินนำหน้าเจ้าหญิงไรอาแม้เงียบขรึม แต่แววตาเปี่ยมด้วยความกังวล เบื้องหน้าคือลุ่มบึงที่เคยเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้กลายเป็นบึงเน่าเปื่อยไร้แสง ทันใดนั้น พื้นดินสั่นไหว โคลนกระเพื่อม เสียงคำรามสะท้านแผ่นดินดังขึ้น เงายักษ์ผุดขึ้นจากบึงโคลน มันคือโครัลแมร์ อสูรระดับจักรพรรดิ มีหนวดยักษ์ พลังเวทชั่วร้ายแผ่ออกจากร่างทุกทิศทาง เขาของมันเป็นเหมือนปะการังมืดที่หมุนวนด้วยเปลวเพลิงสีม่วง ฮ่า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  ผู้บุกรุกแห่งแสง ข้าคือเงาแห่งกาลเก่า เจ้าจงดับที่นี่ การต่อสู้อันดุเดือดได้เกิดขึ้น ดากันโจมตีด้วยขวานสายฟ้า ฟันเข้าที่แขนขวาของโครัลแมร์ ลีน่าพุ่งเข้าหาสร้างกับดักเวทเพื่อถ่วงเวลา ออริกสวดมนต์ตาเงาปิดผนึกขอบบึงไม่ให้อสูรหนี แต่โครัลแมร์กลับดูดเวททั้งหมดและพ่นพลังมืดใส่เจ้าหญิงโดยตรง อัศวินแมวขาวกระโจนเข้าขวาง ดาบแสงในมือเขาเปล่งประกายเจิดจ้า ฟันสวนพลังมืดกลางอากาศ เสียงระเบิดพลังดังสนั่นป่า เขาต่อสู้แบบไม่คิดชีวิต แม้จะถูกฟาดกระเด็นหลายครั้ง เลือดซึมจากบาดแผลหลายจุด แต่เขายังคงยืนหยัด จนในที่สุด เขาเสียบแกนคริสตัลเงาที่กลางอกโครัลแมร์ และสังหารมันได้ แต่แลกด้วยชีวิตของเขาเอง อัศวินแมวขาวทรุดลงในอ้อมแขนของเจ้าหญิง เลือดเปื้อนเกราะสีเงินเป็นสีดำแดง เจ้าหญิงได้เอ่ยขึ้นว่า เจ้าต้องอยู่ ข้าขอให้เจ้ามีอนาคต อัศวินแมวขาวพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้าหญิง ข้ารักเจ้า เจ้าหญิงได้พูดขึ้นว่า ข้าก็รักเจ้า ตั้งแต่วันแรกที่ข้าได้เห็นแสงในดวงตาของเจ้า เจ้าหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น พันธมิตรทั้งสามยืนเงียบจับดาบแน่น คืนนั้น ออริกหยิบคัมภีร์เวทโบราณออกมาและพูดด้วยเสียงเคร่งขรึม มีเพียงผลึกฟีนิกซ์แห่งแสงแรกเท่านั้น ที่สามารถชุบชีวิตผู้กล้าที่ตายด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แต่มันอยู่ในวิหารข้ามกาล ดินแดนที่พ้นขอบเขตเวลา มีเพียงประตูเดียวที่เปิดทุกๆ หนึ่งร้อยปี เจ้าหญิงไลอาลุกขึ้นยืน มือยังเปื้อนเลือดของเขาอัศวินแมวขาว แต่แววตากลับแน่วแน่ที่สุดเท่าที่เคยมี พรุ่งนี้เราจะตามหาผลึกนั้น แม้ว่าต้องฝ่ากี่พันอสูร หรือเดินทางข้ามกาลมิติกี่ภพ ข้าก็จะไม่ยอมแพ้ เพื่ออัศวินแมวขาว ผู้ที่เหลืออยู่จะจุดมันขึ้นใหม่อีกครั้ง และตำนานยังคงดำเนินต่อไป